จุกระมาบอกกลุ่มเนี่ยครับผมสวัสดี FC เราพี่น้องทุกคนด้วยนะครับมันอยู่กับผจญภัยที่บ้านนอก เช่นเคยครับผมวันนี้พามาหามิ้มนะครับผม ออกมาช้ามากๆวันนี้พี่น้องออกมาเที่ยงกว่านะครับ เพิ่งติดธุระเพิ่งเมื่อเช้าเอาผึ้งไปขายที่ตลาดนั้นแล้วก็ นั่งขายด้วยแล้วก็พาลูกสาวซื้ออะไรลูกสาวกินด้วยเลยช้าครับผมกลับมาก็ตัดคลิปแล้วก็ลงไปวันนี้เมื่อเช้านี่เองเมื่อคลิปที่หาเมื่อวานนี่นะครับผมก็ ใครที่เห็นคลิปนี้ก็ฝากไปตามไลค์แชร์ด้วยนะฮะวันนี้มาเจอมิ้ม สองรังครับผมรังใหญ่ไซโลรังหนึ่ง คิดว่านะแล้วก็รังสวยเลยรังหนึ่งตรงนู้นผมไปเจอโอ้โหเท่าแขนพี่น้อง รังร้างโอ้ยหมายนี้นี่คือแบบ เล็กนิดเดียวครับเนี่ยไปตรงนี้หาไม่กี่นาทีก็จะจบแล้วครับ มาทีไรไม่เคยพลาดครับผม เกสรเยอะครับติดคลองด้วยพี่น้อง เอา โอเคผม <laughs> เราไปดูดีกว่าเหมือนผึ้งจะมาออกมาหาผมนะไปครับผมไปเดี๋ยวเราจะทำการ ตีมิ้มข้างในก่อนนะฮะตัวรังใหญ่ก่อน แล้วค่อยมาจากการรังเล็กครับเพราะว่ารังเล็กมันเป็นทางผ่านครับ แต่ถ้าขยับ บุมบามสุดลวดนี่ก็โดนได้เหมือนกันนะพี่น้อง ฉะนั้นต้อง ค่อยๆครับ อยู่ตรงนี้รังหนึ่ง ข้างในรังหนึ่งครับผม เดี๋ยวผมตัดทางเข้าก่อน ให้เข้าง่ายสะดวกเข้าออกง่ายครับ สักครู่ เอาละโอเค นี่อยู่นี่รังหนึ่งครับ ส่วนรังใหญ่อยู่นู่น มองเห็นดำๆแต่ไกลเลยครับ โอ้ใหญ่มาก โอ้ใหญ่จัดเลยพี่น้องเอ๋ย ใหญ่ๆงี้ขอส่งพันไปก่อนครับ อันตรายฮะ ไม่รู้มีไหมมันรกมากเลยพี่น้อง เกาะไอ้ต้นสาบเสือครับ โอ้ มีลูกค้าสั่ง จากระยองหนึ่งที่ครับ กรุงเทพก็มี ฉะเชิงเทราในตัวเมืองแปดริ้วก็มีครับ น้องที่รู้จักกัน เขาสั่งมา ต้องหาส่งให้เขาอีกครับ ส่วนน้ำผึ้งยังมีอยู่นะพี่น้องยังไม่หมดนะครับ ใครที่ สนใจก็ มีขายนะครับผมโอ้โหป๊าดก็เท่หัวนะ สวยเท่ โอ้โหน้ำหวานเต็มโอ้ย ร่วงอันตราย น้ำหวานเต็มเลยพี่น้อง ป๊าด รังแรกก็เอาแล้วพี่น้องเอ๋ย โอ้ยบินมาผม อะไรเนี่ยดุจังเลยฮะ วันโดนต่อยจนมือ <laughs> เจ็บมือไปหมดเลยครับ โอ้โหลมเยอะอย่างเยอะเลยเมื่อวานครับ สุดท้ายโดนต่อยอยู่ดีครับ นี่ฮะ ปาด คักขนาดพี่น้องเอ๋ย เนี่ยเมื่อวานลมอย่างนี้แหละควันเยอะอย่างนี้ลมตั้ง 3-4 รอบครับเพราะว่ากว่าจะตัดไปถึงเนี่ย ใช้เวลานานเลย ลมไฟควันไม่เคยขาดแต่พอดึงออกมาโดนต่อยเฉยเลยพี่น้อง โอ้โหนี่ถ้าปล่อยปุ๊บเนี่ย รังขาดรังร่วงแน่นอนครับ นี่ตัวที่ทำให้น้ำหวานขาดครับ น้ำหวานเสียหาย คือแบบนี้ครับ นี่พี่น้อง โอ้โหลืมปรับกล้อง งานเข้าเลยครับ หนูเห็นไหม เอาละโอเค เอาละ ไปครับ โอ้จะล้มจะล้ม โอ้กลับทางเดิมดีกว่าพี่น้อง ดูครับ นี่หล่น โอ้ยออกมาแล้ว น้ำหวานไม่เต็มเลยพี่น้องเอ๋ย รังสวยแต่น้ำหวานไม่เต็ม นี่ฮะเป็นบางพื้นที่ครับ บางพื้นที่ น้ำหวานก็ดี ฝั่งสระแก้วนี่น้ำหวานดีนะ ฉะเชิงเทราดูตรงนี้น้ำหวานไม่เต็มครับ ทั้งที่ใกล้คลองเกสรเยอะ โอ้โหรังตัวผู้ไอตัวผู้เบลอเลยครับ เอาละรังที่สองครับมาดูนะครับว่าน้ำหวานจะมีไหม ถ้ามีก็เอาครับไม่มีก็ไม่เอา รังเล็กเกิน นี่ครับ โอ้รังใหม่พี่น้อง รังใหม่รังสวย อ๋อน้ำหวานมีครับผม โอ้นี่ทำดีๆครับ ทำดีๆจะเสียหายครับ20-30 บาทก็ตังครับ เอาละตัดออกมาครับ ยังฉับไว โอ้โห รังเล็กครับแต่ว่าน้ำหวานมีอยู่20 บาทครับผม พอได้ค่าถุง พอได้กัดกรึบๆถอดเกือบหมดแล้วครับ นี่ครับน้ำหวานเต็มครับรังเล็กแต่น้ำหวานเต็มแต่เสียดายตัวอ่อน ถอดเกือบหมดแล้วครับผม โอเค ไปครับผม หาต่อครับ เอาละครับผมรังที่3มาแล้วครับผม ก็เดินเข้ามาลึกอีกนิดนึงนะครับผมฝั่งนู้นทะลุไม่ได้อีกไปนิดนึงถึงบ้านเขานะครับผม เดินมาน้ำมันแห้งนะครับก็ลองข้ามคลองเข้ามาดูมันเป็นเกาะกลางนะ เห็นอยู่รังนึงครับตรงข้างล่างนี้มาทีไรก็เห็นเป็นรังร้างตลอดนะพี่น้องตรงขอบฝั่งเนี้ย แต่ครั้งนี้มาเจอรังแล้วหนึ่งรังรังไม่ใหญ่ครับแต่ดูว่าน้ำหวานจะมีไหมแปลกใจตรงที่ว่าน้ำหวานแต่ละที่ไม่เหมือนกันนะพี่น้องผึ้งมิ้มนี่ ขยันไม่เหมือนกันพื้นที่ผมไปหาแถวจังหวัดสระแก้วเนี่ย น้ำหวานเต็มพี่น้องเหมือนได้มาสองได้ตั้งแต่เริ่มได้น้ำหวานเนี่ยส่วนมากก็เป็นพื้นที่สระแก้วหมดเลย เต็มเอียดเลย แต่อยู่เนี้ยถึงซาวบ้านผมใกล้ๆบ้านผมไม่มีนะน้ำไม่มี ไอ้รังแรกที่ได้รังใหญ่ก็ไม่ถึงครึ่งรังครับน้ำหวาน แต่รังที่สองนี่น้ำหวานเต็มเดี๋ยวไม่รู้นั้นรังที่สามครับว่าจะหวานเป็นแบบไหนครับไปครับ ต้องระวังหน่อยเพราะเป็นตะลิ่งพี่น้อง ใครหาผึ้งหามิ้มก็ระวังด้วยนะครับผม ไปครับผม น่าจะทันอยู่ <laughs> ไปมาไม่เยอะโอ้ย นู่นรังผึ้งอยู่นู่นครับ เป็นตะลิ่ง ติดคลองครับผม ชันมาก รังร้างมีแต่ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยครับแต่รังใหญ่เจอแค่รังเดียวครับ ดูว่าจะเจอหลายรังไหม โอ้โหน้ำนูนขึ้นมาใหญ่อยู่นะแต่ว่าไม่รู้จะหวานจะมีหรือเปล่า ส่งยางแบดเซตยังบ่อย วับ ลุ้นน้ำหวานกันว่าจะมีไหม แล้วครับผม ลุ้นน้ำหวานแล้วลุ้นรังครับ เหมือนจะไม่เต็มครับผม ฝนไม่ตกนะฮะแต่ว่า น้ำหวานไม่แทบไม่มีเป็นเพราะอะไร ผมก็แปลกใจครับ นะฮะ น้ำหวานพอมีไหม ดูตัวอ่อนก่อนครับ พอได้ไหมพอได้อยู่ มีพี่น้อง ไม่สวยเลยพี่น้องไม่เอาดีกว่า ไม่เอาดีกว่าครับ ไม่ถูกใจ ไปครับผมรังที่3ยกเลิกไม่เอาครับรังที่3มาแล้วครับพี่น้องครับ รังที่3ตอนแรกก็ตัดทิ้งมันไม่มีน้ำหวานนะรังไม่สวยด้วยผมเลยไม่เอามาเจออีกรังหนึ่งครับผม อยู่ต้นสับเสือเกือบติดดินเลยครับ แล้วก็พื้นที่ตรงที่ผมมาหาเนี่ยพี่น้อง เป็นพื้นที่ที่ช้างออกบ่อยที่สุด เป็นพื้นที่ที่ผมเลี่ยงที่จะไปหนึ่งในแผนที่ หมายหามิ้มที่ผมลบทิ้งออกจาก ปีนี้นะผมแต่ว่าที่ผมหาเนี่ยเฉพาะข้างทางนะครับมีบ้านคนอยู่ประปราย ก็พอหาได้พี่น้องแต่ว่าถ้าเข้าลึกกว่านี้ไม่เอา ถ้าเข้าไปเนี่ยผมการันตีได้เลยออกมาประมาณ2ชั่วโมงเนี่ยไม่ต่ำกว่า20ลังมิมเยอะมากตรงนั้นมิมเยอะมากเกสรเยอะอะไรเยอะครับผม แต่ว่า ปีนี้ผมขอลดทิ้งตัดทิ้งเลยประมาณ ครึ่งหนึ่งนะครับผมพื้นที่ทั้งหมดครึ่งหนึ่งเกิดประมาณ 70% ตัดทิ้งครับหมาย 70% ที่ผมหาไว้ตัดทิ้งนะครับเหลือแค่30ก็คือหาแถวสระแก้วแหละ หาไปหามาหาไปมางั้นครับตรงนี้ก็มาอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ว่าหาเฉพาะข้างทางเอา เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่า จะสวยแค่ไหนครับหลังจากที่ 2-3 รังที่ผ่านมาน้ำไม่ดีเลยไปครับผมโอเคครับไปดูกันครับนี่ครับทำรังทำต่ำเลยพี่น้อง ไม่สังเกตก็ไม่ค่อยเห็นครับ ต้องใจเย็น น้ำมืดเลยพี่น้องโอ้ยเดี๋ยวมีน้ำนี้ด้วย ไม่ชอบน้ำนี้เลย นี่ตัวนี้ครับน้ำจะมี น้ำเต็มต้นอ่ะ เนี่ย โอ้โหเจ็บมากพี่น้องเกาะทีนี่ ร้องจากเลย บอกเลยว่ามีร้องครับแต่โดนเกาะเข้าไปยิ่งจะโดน มือโดนอะไรที่ไม่ได้ใส่เสื้อผ้าไม่มีเสื้อผ้าหุ้มนะครับ ร้องว่าขี้แตก <laughs> เจอเข้าไป ร้องอ้ากแน่นอนโอ้แน่นอนมีสะบดแน่นอนครับ เดี๋ยวขอเอาออกก่อนครับ เอาละเพิ่งโดนแล้วโอ้เห็นไหม โอ้โหพูดไม่ทันไรโดนละ แล้วครับ ไปครับผม ปลอดภัยไหมตรงนี้ ก็ยังมีหนามตรงนี้อยู่นะโอ้ย เหยียบลำบากต้องเอาเท้าเหยียบครับ ขอให้น้ำดี ฝนไม่ตกมาตั้งเป็นเดือนแล้วไอ้ทิศไม่ใส่น้ำเลยเหรอ ขอให้น้ำดีขอให้น้ำดียังไม่เห็นหัวน้ำครับ ยังไม่เห็นหัวน้ำเห็นแต่รัง เอาเฮ้ยขนาดนี้ผึ้งใหม่เอ้ย เฮ้ยผึ้งใหม่พี่น้อง เอ้ยน้ำมีอยู่ ไม่เต็มแต่ก็มี โอ้โหนี่ตัวแม่เลยครับ ใหญ่บลักคักหนามนะไม่ใช่อะไร เอาละเห็นมิ้มกินเกสรอยู่ครับ คิดว่าน่าจะมีรังนะขอให้เจอรัง สุดท้ายก็เจอครับผม แล้วเราก็เจอรังจนได้ โอ้นั่น น้ำเยอะจริงๆ โอ้น้ำไม่เต็มพี่น้องแปลกใจอยู่ ทำไมเขาไม่ใส่น้ำ ที่สแก้วนี่น้ำเต็มทุกรังเลยครับ ทำไมคุณไม่ใส่น้ำ ผมงงกับคุณมาก ไอ้พวกหญ้าพวกเนี้ย ตัวดึงเลยครับ ดึงให้น้ำหวานแตกดึงให้รังฉีก แหม คุณทางขาดคำลูกเกาะตรงไหนนี่ นะครับขาดหมดอะน้ำหวานเสียหายหมด เผลอๆจะไม่ได้อะไรเลยจากรังนี้ครับ เอาละโอเค รังสวยครับผม ขอสลัดก่อน โอ้สวยมากพี่น้อง สวยจริงๆ เพิ่งดูครับ ถอยก่อนถอยก่อน ถอยก่อนครับ เอาละพี่น้องเอ๋ย รังสวยงามมากครับผม ก่อน โอ้น้ำเกือบเต็มครับผม ดีประมาณ 80-90% ถือว่าดีครับผมไป หาต่อครับหลังที่3มาแล้วครับผม เอาละครับพี่น้องครับรังที่4มาแล้วครับผมโอ้โหกว่าจะเจอพี่น้องเอ๋ย เดินหาจนขาลากแล้วครับ ลำบากทุกทีมาหมายแถวๆนี้ครับ ทั้งระแวงทั้งหายากพี่น้องเดี๋ยวเพิ่งมาเจอรังที่4นี่ก็บ่ายจะ4 โมงแล้วออกมาตั้งแต่เที่ยงครับบ่ายโมงบ่ายสองบ่ายสาม บ่ายโมงบ่ายสองบ่ายสามบ่ายสี่จะ4 ชั่วโมงแล้วเพิ่งจะได้รังที่4นี่ครับถ้าก็ว่า รังละ1 ชั่วโมงพี่น้อง <laughs> ไม่ไหวไม่ไหวไปครับผมไปดูนะครับตรงไหนถึงจะง่ายเดี๋ยวดูก่อนพี่น้อง ทางไหนถึงจะง่าย โอ้ทางนี้ครับ โอ้รังใหญ่อยู่ รังใหญ่รังใหญ่ โอ้ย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  นี่ครับโอ้โห ถึงแล้ว โอ้รังสวยครับผม รังยังใหม่อยู่ ใช้ได้ใช้ได้ แนมเลย อือหือดูครับ นี่ครับผม เดี๋ยวที่ก่อน โอเค ไม่กว่าจะได้ครับ กว่าจะเจอ ขอถ่าย รูปสักแป๊บหนึ่ง เอาละโอเคครับผม เจียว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  เจียวแวบเจียวแวบไปเลย เนี่ยผมว่าผมร่มขนาดเนี้ย 3-4 ครั้งครับควันขนาดเนี้ยเอาไม่อยู่พี่น้อง ต่อยผมอยู่ดี นะครับ มาพึ่งไม่อยู่ มีรังไหม อยากเจอเยอะเหลือเกินแบบนี้ครับ โอ้ยเดี๋ยวไอ้ตัวข้างบน โอ้ย เกือบแล้วพี่น้องเอ๋ย ติดไฟเฉยเลยครับ เดี๋ยว เกะกะบอกควันครับ ไม่ถึงด้วย โอ้ย อย่านะไอทิศ เฮ้ย โอ้ยังมีกิ่งตรงนี้อีก เอาละครับ ทำมาแล้วครับ แน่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  เดี๋ยวพลาดตอนลงอีกแล้ว ก็ได้เสียหายหมดโอ้โห เพิ่งบินมาต่อยพี่น้อง โอ้ น้ำหวานเต็มครับ โอ้สวยครับหลังนี้สวยมาก โอ้ เจ๋วเจ๋วโอ้ย เดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยว เขาต้องยังไม่ได้นี่เลย เดี๋ยวกอง ขอจุดไฟก่อน ถ้ามีไฟนิดนึงยังดีครับมาแล้วพี่น้องจ๋า รังที่สี่ครับสวยงามมากพี่น้องเอ๋ย แล้วผึ้งมิ้มตอนนี้เต็มหัวผมเลยครับเดี๋ยวขออนุญาตแพ็กกันรีบออกจากตรงนี้ครับผม ก้มดูควันครับกลัวควันจะอันนี้ติดไฟ โอเคครับนี่ครับน้ำหวานครับ โอ้โหสวยครับเต็มน้ำหวานเต็มเลยครับ สนอมสนอมครับพี่น้องไป หาต่อครับผม รังที่ห้าครับผมมาแล้วครับผม อยู่กับโพนนะครับผม ตรงข้ามป่ามันนะฮะ ขี่เข้ามา เจอทุกปีครับหมายนี้ครับเจอทุกปีปีละรังครับผมปีนี้ก็มาแล้วเดี๋ยวดูว่าปีนี้จะมาดูสัก 2-3 รอบหลายๆรอบไปแหละ เป็นว่างเดือนรอบละเดือนอะไรเงี้ยดูว่าจะเจอบ่อยไหม นะครับแต่ปีที่แล้วเจอรังใหญ่อยู่ ปีนี้เล็กลงมาหน่อยครับ ดูว่าน้ำหวานจะดีไหม ไปครับผม มาแล้วมาแล้ว อยู่ข้างหน้านี่ครับ พูดดังไม่ได้นะพี่น้องติดบ้านคนครับ เขาจะด่าเอา น้ำ โอ้เจอคนเก่าเนี่ยครับ รังร้างพี่น้องเดี๋ยวแป๊บนึง อ้าวไม่ติด ติดช้าครับผมขอจุดไฟแป๊บนึง เพิ่มประสิทธิภาพ ความจริงมันก็ติดแล้วแหละแต่ว่า เวลามีน้อยแล้วเราต้องรีบครับ เอาละโอเค สักครู่สักครู่ เอาละ เอาละ เฮ้ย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 เหมือนจะฟอพี่น้อง อะไรวะเนี่ย มิ้มแถวนี้แปลกมากนะดูเหมือนคอนเก่าเขาครับ โอ้ยสาเจอสาดีใจครับพี่น้อง เหมือนจะพอหรือเปล่าครับ ขอดูแป๊บหนึ่ง โอ้โหไม่มีน้ำเลยพี่น้องเอ๋ย ไม่มีน้ำเลยสักนิดเดียวครับ มีนิดเดียว โอ้โห เขาต้องกินถ้าเขาซื้อไปก็ต้องกินกับน้ำหวานแต่นี่น้ำหวานไม่มีไม่เอาครับ อ่ะโอเคครับผมรังที่5จะได้หรือเปล่าเดี๋ยวไปดูกันครับเจอแล้วหนึ่งรังนะครับผมอยู่บนต้นไม้นู่นมาตั้งหลายรอบ มองหาตั้งหลายครั้ง ก็ไม่เจอครับผมมาวันนี้มองนานหน่อยเพิ่งเจอเพิ่งเห็นครับซุกซ่อนอยู่นึกว่ารังมดแดงครับดำๆเดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนเลยครับไปดูว่าจะได้ไหมถ้าเกิดเป็นเหมือนรังที่5ที่ไม่ได้เอามานี่แย่เลยพี่น้องเสียดายครับไปครับผมเอาละ ขึ้นยังไงแล้วทีนี้ ติดกิ่งนี่ โอ้โห อึ๊บ อึ๊บ ขึ้นมาแล้วครับ ยังไม่จุดควันเลย เอาละ รังสวยใช้ได้ครับ ดูมีน้ำหวานไหม กิ่งตายนี่ตัดยากจริงพี่น้องเอ๋ย โชคดีไม่มีหนามครับ โอเคครับผม จุดติดแล้วครับ มาทีนี้ต้องรีบครับผมเพราะว่า กระบะไข่มันไหม้เร็วครับ อึ๊บ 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 โอ้รังสวยครับ ขาวโบ๊ะเลย ยางพี่น้อง ยางต้นไม้ดีดใส่ตา อุ้ย โอ้โหเกือบตกต้นไม้พี่น้อง ดี ดีมือจับเถาวัลย์ไว้ครับ ไม่ สูงกันนะเนี่ย โอ้ยเกือบแล้วพี่น้องเอ๋ย นึกว่ากิ่งแข็งแรงครับ โอ้ยเกือบแล้วพี่น้องเอ๋ย เกือบตกต้นไม้ครับ โอ้น้ำเหมือนจะดีด้วยนะพี่น้อง อย่าบอกนะลมขนาดนี้แล้ว นั่นไง มันจะมีกิ่งที่ เราคิดว่าคาดไปถึงแหละโอ้โหดูยางครับ ไม่รู้ว่าเลอะเลนหรือเปล่า ยางเต็มมือเลยพี่น้องเอ๋ย นะนี่ ได้มาแล้วครับผม ก่อนอื่น เราต้อง ทิ้งกรรไกรลงไปก่อนครับ อันที่สอง ค่อยๆห้อย เรียบร้อยครับผมรังนี้ถือว่าสวยครับถอดไป นิดนึงครับผม น้ำหวานก็เกือบเต็มนะฮะ สนอมอยู่ใช้ได้เลยครับผม โอเค งั้นก็ขออนุญาตกลับบ้านก่อนครับผมฝากติดตามไลค์แชร์ครับวันนี้ได้ประมาณ5รังนะครับนับเฉพาะรังที่เราได้มานะครับ ไอ้ที่เจอแล้วตีไม่ได้ไม่มีน้ำหวานไม่นับครับผม ไปกลับบ้านก่อนฝากติดตามไลค์แชร์นะครับตั้งทางเพจแล้วก็ทาง YouTube ด้วยครับผม ไปครับเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับ ใครที่สนใจน้ำผึ้งก็ยังมีอยู่นะครับผมสั่งเข้ามาได้ครับผมทางเพจครับเดี๋ยวเรามีโปรโมชั่นจัดให้แบบงามๆเลยครับผมไป กลับบ้านแล้ว